สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บัวก็จะมาทำทรงผมที่มีการ request กันเข้ามาเยอะมากที่สุด ซึ่งก็คือทรงรับปริญญานั่นเอง สามารถเอาไปทำได้เลยไม่ว่าจะเป็นวันซ้อมวันจริง ลองกันทำกันดูค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะแบ่งผมแสกกลาง แล้วเราก็จะถักเปียนูนหรือว่า Dutch braid ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เราจะแบ่งผมเป็นสามส่วน นำส่วนที่ติดไรผมมาใส่ใต้ผมส่วนกลาง แล้วนำผมส่วนสุดท้ายมาใส่ใต้ผมส่วนกลางอีกครั้ง ถักต่อไปให้เพิ่มผมบริเวณที่ติดลายผมขึ้นไปด้วยทุกครั้ง พยายามเพิ่มปอยเล็กๆนะ เพื่อให้เปียเนี่ยขึ้นลายสวย คือยิ่งเราทำละเอียดเท่าไหร่เนี่ย เปียมันก็จะยิ่งดูสวยขึ้นนะคะ พอเราได้เป็นเปียนูนดัชเบสเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะถักจนถึงบริเวณต้นคอเลย แล้วก็ให้หยุดการเพิ่มผม แล้วก็ถักธรรมดาต่อจนสุดปลายผมค่ะ ใช้หนังยางมัดเก็บให้เรียบร้อย แล้วเราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งแบบเดียวกันเลย ทีนี้เรามาดูที่บริเวณกลางศีรษะนะคะ เราก็จะใช้หมอนหนุนให้ศีรษะเนี่ยดูทุยสวยมากยิ่งขึ้น พอวางลงไปแล้วเราก็หวีผมให้เรียบ แล้วมัดหนังยางสีที่ใกล้เคียงกับผมของเรามากที่สุดเอาไว้ ต่อไป เราก็จะถักเปียสามตรงบริเวณผมที่เราเหลือไว้ตรงกลางเนี่ยจนหมด ถักจนมาถึงปลายผมแล้วก็มัดหนังยางให้เรียบร้อย พอมัดหนังยางเสร็จ เราก็ขดผมตรงกลางนะคะ ให้เป็นทรงก้นหอย ติดที่บริเวณท้ายทอยของเรา แล้วก็ให้ปิดบริเวณหนังยางที่เรามัดเอาไว้ด้วย จะได้บังไปเลย พอก้นหอยเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะนำปลายผมเปียทั้งสองข้าง มาไขว้กัน แล้วพันรอบตรงเปียตรงกลางเอาไว้ แล้วเอาปลายผมเนี่ยซ่อนเอาไว้ใต้ก้นหอยที่เราทำไว้ตั้งแต่แรก แล้วเราก็ดูกระจกติดกิ๊บอะไรตามที่ตำแหน่งที่เราชอบได้เลย แล้วก็ฉีดสเปรย์เก็บลูกผมให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ก็ถือว่าเป็นทรงรับปริญญาที่สามารถทำได้ทั้งวันจริง แล้วก็วันซ้อมเลย ง่ายๆ แล้วก็สามารถทำได้เองด้วย อยากให้ทุกคนเนี่ยลองทำกันดู ประหยัดเงินด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องจ้างช่าง สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ชมกัน ขอบคุณค่ะ